สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 556 หรือ 556 นะคะ 1 เซตมี 4 กระถางนะคะ ราคา 159 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทาง ใน 1 เซตก็จะได้ไม้กระถาง 4 นิ้วแบบนี้ไป 4 กระถางนะคะ ก็เป็นฟอร์ม 1 ต้นบ้าง 2 ต้นบ้าง หรือเป็นฟอร์มกอค้ากันไปในแต่ละเซตนะคะ 4 กระถาง 159 รวมส่งนะคะ ปูลงคลิปวันนี้วันที่ 10 กุมภาจะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 11 กุมภานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็อย่าลืมแจ้ง EP เนาะ EP ปูจะขึ้นให้มุมบนซ้ายมือนะคะ EP ที่ 556 นะคะ ก่อนไปดูรายละเอียดของแต่ละเซตนะคะ ปูก็มีใบก้ามปูพร้อมใช้มาแบ่งปันนะคะ ไปดูรายละเอียดของใบก้ามปูกันค่ะ
ใบก้ามปูพร้อมใช้นะคะ1ถุงอันนี้คือ1กิโลนะคะ1ถุงต่อ1กิโลบรรจุ1กล่อง5กิโลนะคะแบบโอน130บาทรวมส่งนะคะแบบเก็บปลายทางอยู่ที่150บาทรวมส่งนะคะบรรจุที่1กล่อง5ถุงนะคะนี่พร้อมใช้ไปถึงก็แกะใช้ได้เลยนะคะ
มาบอนสีของเรานะคะ ดูเซตเผื่อสักเซต2เซตเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ ลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกล บวกเพิ่ม15 บาท1เซตก็จะเป็น159น่าจะ174 บาทนะคะ ส่วนดินปูลืมแจ้งไปตะกี้ก็คือ ถ้าเป็นปลายทางถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นที่ห่างไกลก็จะบวกเพิ่มอยู่แล้วนะคะ15 บาทนะคะ15 บาท ต่อ5กิโลหรือ10กิโลเนาะบางแพ็คก็จะแพ็คกล่อง10กิโลให้นะคะ ก็จะเก็บ15 บาทเหมือนเดิมสำหรับพื้นที่ห่างไกลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเซตที่1กันเซตที่1กระถางที่1ตัวนี้จะเป็นอสงไขยมี2ต้นในกระถางนะคะป้ายสวยๆเลย รอได้แดดนะคะ ก็จะกัดพื้นออกชมพูนะคะ2ต้นในกระถางเลยอสงไขย ส่วน2ตัวนี้เป็นจตุรเทพบอนกาบนะคะ ไม้เหลืองไส้แดง ถ้าอยากได้ส้มๆนะคะ ก็ ไว้ที่แดดถึงๆเลยนะคะ2 3ตัวนี้จะเป็นเศรษฐีอ่างทองมี2ต้นในกระถางนะคะ ก็เป็นไม้กัดสีแบบนี้ เศรษฐีอ่างทองนะคะ มี2ต้นเลย ส่วน4ตัวนี้จะเป็นสมปรารถนาหน้าเข้มๆเปิดๆตรงหูแบบนี้เลย นี่นะคะเป็นสีแบบแดงเลือดหมูนะคะ อันนี้เป็นของเซตที่1เซตต่อไปเซตที่2นะคะกระถางที่1ตัวนี้จะเป็น เทพนมมี2ต้นในกระถางนะคะเทพนมดูต้นแม่ได้เลยนะคะสวยนี่เป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งเหมือนกันนะคะ1 2เป็นไม้ชมพูกัดสีชมพูเป็นลิขิตเงินนะคะแก่มามันจะออกเป็นทรงใบพัดนะคะไม่ได้กลมแบบนี้เนาะ นี่เป็นทรงคอมแพคนะคะไม่สูง3ตัวนี้เป็นไม้ม่วงม่วง เป็นเอกวาดอร์นะคะก่อนหน้านี้ก็คนถามหาเยอะผ่ามาได้ไม่เยอะนะคะตัวเอกวาดอร์นะคะนี่3 4จตุรเทพมี2ต้นในกระถางนี่เห็นไหมอันนี้ได้แดด เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะเตี้ยลงนะคะแล้วก็สีมันออกส้มๆหน่อยเนี่ยเป็นทรงคอมแพคมี2ต้นนะคะจตุรเทพเป็นของเซตที่2เซตต่อไปเซตที่3เป็นเซตออกโทนแดงๆ1มนบางแสนมี2ต้นในกระถางนี่มนบางแสนนะคะ2เมืองเชียงใหม่ก็2ต้นในกระถางนี่ ออกโทนแดงชมพูนิดๆ3วันศุกร์นี่ ดูสวยๆเลย4สอนนารายมี2ต้นในกระถางเป็นไม้เก่าพื้นแดงขอบเขียวแบบนี้นะคะนี่ สอนนารายนะคะ4เป็นของเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5มีทั้งเหลืองชมพูเขียวนะคะเซตนี้1จะเป็นพรพุทธะมี2ต้นในกระถางนะคะพรพุทธะ ไม้เหลืองนะคะ1 <coughs> ขอโทษค่ะ2ชมพูโอ้โหดูมี4ต้น5ต้นนะมั้งเนี่ย แทงขึ้นมาเรื่อยๆเป็นสุนทรภู่ฟอร์มกอให้เลยนะคะไม้เก่านี่2 3เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ก็ชมพู เงินแสนให้ดูหน้าก่อนนี่ แล้วดูใบใหม่ นี่นะคะเงินแสนนะคะ3 4ตอนนี้ออกเขียวๆนี่กำลังกัด ต่อไปขั้นสุดก็จะเป็นสีแดงนะคะ ขาวๆแดงๆเป็น ปักษาพนาวันบอนกาบนะคะ4เป็นของเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5เป็นเส้นไม้เก่า1จะเป็นพระรามนี่ไม้เก่าของแท้เลยนะคะพระรามนะคะ1 2กันหาชาลี 3ต้น กันหาชาลีนะคะ 4คทาสิงห์ คทาสิงห์เป็นบอนออกกาบเหมือนกัน เนี่ย มี นับก่อน 3ต้นเหมือนกัน ใครไว้ใครได้มันจะกัดออกสีแดงนะ ใหญ่1เล็ก2นะคะ3 4บอนกาบมี2ต้นสุวรรณนาคีพื้นแดงขอบเขียว เซตที่5นะคะ เซตต่อไปเซตที่6เป็นฟอร์ม2ต้นหมดเลย1กินนารีไร่รำไม้ใบหอกกัดสีชมพูมี2ต้นนะคะนี่เห็นไหมดูหน้าเขา กัดได้เยอะกว่านี้สะโพกผายเยอะกว่านี้นะคะ1 2เมืองเชียงใหม่2ต้นในกระถาง เสียงปูแปลกๆหน่อยนะคะวันนี้เป็นหวัด3สบายนางฟ้าก็3ต้นนี่ หัวอาจจะข้อนิ้วนะคะ3ต้นเลยในกระถาง4สุดปรารถนามี2ต้นในกระถางนี่ เม็ดสีก็กำลังทำงานแล้วนะคะกำลังสวยเลย ไปของเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7เป็นโทนแดงชมพู1กินารีไร่รำนี่ อันนี้มีต้นเดียว ไปถึงก็หาไม้พยุงอยากอัพขึ้น8ขึ้น10อัพได้เลยนะคะ1 2ตัวนี้มี2ต้น2ชื่อเป็น เดี๋ยวนะตัวนี้ มีเนี่ยราศีมี1ต้นบอนกาบราศีมี1ต้นแล้วก็ ตัวนี้อะไรเนาะจำ เดี๋ยวปูขึ้นให้อีกต้นหนึ่งนะคะมันมี2ต้นมีราศีมี1ต้นแล้วก็ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้เนาะนี่สองต้น2ชื่อ2แบบ3จะเป็นวังทองมี3ต้น เป็นฟอร์มกอเลยนะคะวังทอง4ฉัตรทินกรนี่ฉัตรทินกรนะคะ4เป็นของเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8 1องค์หญิงทอฝันป้ายทั้งสองมี2ต้นในกระถางนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะ1 2ปักษา พนาวันมี2ต้นเซตนี้เป็น2ต้นหมดเลยนี่กำลังเริ่มกัด ปักษาพนาวันนะคะ2 3พระลักษณ์2ต้นในกระถางไม้เก่านี่4สุดปรารถนาใหญ่2แล้วก็เล็กข้างล่างไม่นับเนาะแต่มันเป็นต้นนะคะ นี่เป็นฟอร์มกอเหมือนกัน เซตที่8เซตต่อไปเซตที่9อันนี้นี่ เม็ดสีชมพูมาแล้ว เป็น แสงทองคำนะคะแสงทองคำเนี่ยเห็นไหม กำลังสวยเลย1นะคะ 2วังทอง ประมาณ3ต้นนี่วังทองนะคะ2 3มิตรไมตรี2ต้นกำลังสวย4นางสวาหะก็2ต้น นี่ เป็นของเซตที่9นะคะ เซตต่อไปเซตที่10เซตสุดท้ายมี10เซตเช่นเดิม 1รัวรนฟ้าไทยนะคะไม้พื้นแดงกระดูกขาวนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ2ตกโตก็2ต้นในกระถางนะคะตกโตนะคะ2 3ไม้เหลืองเหลืองสาสีทรนี่ สวย4ตัวนี้จะเป็นกำเนิดทรัพย์ ไม้พื้นแดงเม็ดขาวนะคะกำเนิดเงินกำเนิดทองเนาะชื่อกำเนิดทรัพย์นะคะมีติดบ้านไว้เลยสวยนะคะ เป็นมงคลด้วย4นะคะเป็นของเซตที่10สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันทั้งหมด10เซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ